สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดู Toyota Mighty X รถกระบะปี 96 นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ พวงมาลัย power รถพร้อมใช้งานครับ ขับทางไกลได้สบาย เครื่องยนต์ดีเยี่ยมนะครับ เครื่องแน่นๆ ไม่ไอ ไม่พ่น ห้องเครื่องสวยครับ คานหน้าเดิม ช่วงล่างดีนะครับ คัสซีสวยทั้งสองเส้น ไม่มีผุไม่มีดาม เบรกดี คลัตช์ดีครับ ยางดอกหนา ศูนย์ดีครับ เพิ่งตั้งศูนย์ให้ใหม่ แอร์เย็น วิทยุมีพร้อมฟังครับ ภาษีพรบเต็มนะครับ ปี 66 รถทรงดีครับ ภายในสะอาด สีสันสวยพอใช้ครับ มีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ยางอะไหล่มีให้1เส้น มีกระบะไลเนอร์ครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ราคาเปิดขายที่ 85,000 บาท ราคาสามารถต่อรองกันได้นะครับ ถ้าได้สนใจก็ลองติดต่อไปสอบถามราคากันดูนะครับ ที่อยู่ด้านล่างคลิปครับผม ขอบคุณครับ